เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพและการลดน้ำหนักทำยังไงให้เราไม่ต้องมาลดซ้ำแล้วซ้ำอีก คือเราต้องดูที่ต้นเหตุของเรานั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ถ้าเราจะดูแลตั้งแต่ตอนต้นเหตุของการดูแลสุขภาพต้องดูแล 6 สมดุลนี้เลย ก็คือเรื่องของโภชนาการ เรื่องของกิจกรรมการเคลื่อนไหว เรื่องทัศนคติหรือ mindset ในการใช้ชีวิต เรื่องของการนอน เรื่องความเครียด เรื่องการดื่มน้ำ และกุญแจที่สำคัญนะคะ ที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพลำไส้นั่นเองค่ะ วันนี้ลำไส้ หลายคนได้คุ้นหูคำว่าเปรียบเสมือนสมองที่สองใช่ไหมคะ ซึ่งในลำไส้ของเราเนี่ยเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์จำนวนมากเลยค่ะ และมีบทบาทในเรื่องของการย่อยอาหาร การดูดซึมอาหาร และยังช่วยในเรื่องของการผลิตสารสำคัญที่ส่งผลต่อการสร้างพลังงานระดับเซลล์เลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะยังส่งผลต่อเรื่องของการเผาผลาญแล้วก็สมดุลฮอร์โมนให้กับร่างกายเราได้ด้วย และถ้าร่างกายเราเกิดการอักเสบ ลำไส้ที่ดีนะคะ มีจุลินทรีย์ที่ เพียงพอก็ยังช่วยลด การอักเสบในร่างกายได้ด้วย เพราะบริเวณผนังลำไส้ของเราอะค่ะ จะทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์ และขับของเสียในรูปของสารพิษออกมาทางอุจจาระนั่นเอง โอ้ก็ อันนี้คือความสำคัญที่พอเรากินไปอะไรที่มีประโยชน์นะคะลำไส้ของเรามีหน้าที่ดูดซึมไปให้ ผ่านกระแสเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เรากินอะไรเราจะได้แบบนั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ยังขับของเสียหรือสารพิษออกไปได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ลำไส้ดีผิวพรรณก็จะดีนั่นเองค่ะ วันนี้เรามาทดสอบกันค่ะว่า ระบบลำไส้ของพวกเราเนี่ยยังปกติอยู่ไหม ปัญหาต่างๆ มีใครมีมากกว่า 2 อย่างบ้างคะ มีแก๊สท้องอืด ท้องผูก ท้องเสีย ถ่ายเหลว แสบร้อน แล้วก็แสบร้อนกลางอกนะคะ อ่อนเพลียเรื้อรัง เป็นสิว มีไหมคะ วันนี้มีใครมีปัญหามากกว่า 1 อย่าง ตามที่ระบุมาบ้างไหมคะ ถ้าเริ่มมีปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งแสดงว่าเป็นสัญญาณให้เราต้องเริ่มมาใส่ใจเรื่องลำไส้แล้วค่ะ วันนี้หลายๆโรคนะคะที่เราหาสาเหตุไม่เจอ มาจากภาวะลำไส้รั่วนะคะ หลายคนเลยที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนาะ เรามารู้จักกันว่าภาวะลำไส้รั่วหรือว่า leaky gut ภาษาอังกฤษคือ leaky gut ตัวนี้นะคะ มันหมายถึงการที่ลำไส้ของเราเนี่ยทำงานผิดปกติ ถ้าเราดูภาพนะคะจากสีแดงเนี่ยด้านซ้ายผนังลำไส้ปกติ เราเห็นไหมคะว่า ผนังลำไส้อะมันจะมีความติดกันแนบแน่นในทุกส่วนเลย แล้วก็ การที่ผนังลำไส้แนบแน่นเนี่ยมันจะเป็นการปกป้องนะคะ ไม่ให้สารพิษเชื้อโรคหรือว่าสารก่อภูมิแพ้ลงไปถึงชั้นข้างใน ที่อยู่ในกระแสเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่องของลำไส้ผิดปกติหรือเกิดช่องว่าง เห็นไหมคะด้านขวามือเนี่ย เกิดรอยห่าง สารพิษเชื้อโรคสารก่อภูมิแพ้สามารถที่จะแทรกซึมนะคะผ่านเยื่อบุผนังลำไส้ เกิดอะไรขึ้นคะวันนี้ เกิดปฏิกิริยาในเรื่องของเขาเรียกว่า เมื่อมีเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมเข้าไปแล้วเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันก็ทำงานผิดปกติ ซึ่งปกติถ้าในระดับลำไส้ที่ สมบูรณ์นะคะด้านซ้ายมือเนี่ยการดูดซึมที่ลำไส้จะดูดซึมได้จะเป็นเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์นะคะก็คือวิตามินแร่ธาตุ กรดไขมันกรดอะมิโนแล้วก็ น้ำตาลโมเลกุลเล็กซึ่งเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานและก็จำเป็นต่อร่างกาย แต่ถ้าลำไส้ไม่ดีเกิดรั่วนะคะมันจะทำให้
อ่าตายแล้ว
สิ่งที่
เขาเปิดกล้อง เขาเปิดกล้องเราเหรอ
เป็นอันตรายค่ะ
ตอนแรกแม่ปิดกล้อง
สวัสดีค่ะพี่หมอค่ะแล้วก็เช่นพวกสารพิษเนี่ยรั่วลงไปทุกท่านเห็นไหมคะผ่านกระแสเลือดแล้วก็ทำให้เกิด
อ่ะ
ระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานผิดปกติ ซึ่งหลายคนค่ะที่เป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนัง ภูมิแพ้แล้วก็เป็นโรคเซบเดิม ก็เกิดจากสไลด์อันนี้เลยก็คือสารพิษอะค่ะสามารถที่จะรั่วซึมแล้วก็ไปกระตุ้นเรื่องของภูมิคุ้มกันเชื้อโรคก็สามารถที่จะเข้าไปในกระแสเลือดของเราค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ผนังลำไส้ของเราอะสมบูรณ์นะคะแนบแน่นเหมือนด้านซ้ายเพื่อจะทำให้ไม่มีสิ่งแปลกปลอมหรือสารพิษเข้าไปอยู่ในกระแสเลือด วันนี้ภาวะลำไส้รั่วหรือว่าลิกกี้กัดเนี่ยส่งผลต่อเรื่องของการลดน้ำหนักยังไงนะคะ ถ้าสารพิษเนี่ย ที่มีประโยชน์มันไม่ถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดเนาะ วันนี้ เราจะไม่ได้รับสารอาหารที่จำเป็นค่ะแต่ในทางกลับกันถ้า สารอาหารที่มีประโยชน์มันไม่ได้ ไปสู่กระแสเลือดได้อย่างสมบูรณ์เราไม่ได้รับสารอาหารที่ดีเนาะ แต่ถ้า เราได้รับสารพิษหรือว่าสิ่งปนเปื้อน มันจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติเหมือนที่บอกเลยแล้วก็เกิดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งนั่นหมายถึง ปัญหาตามมาก็คือโรคอ้วนลำไส้แปรปรวนลำไส้อักเสบโรคภูมิแพ้อาหารและปวดไมเกรน หลายคนที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะเราต้องมาเช็คเรื่องของ การดูแลลำไส้ วันนี้เรากินเนื้อสัตว์เรากินนมหรือเรากินผักเรากินผลไม้อะไรที่สิ่งที่เรารับเข้าเนี่ยมันส่งผลให้ลำไส้ของเราอ่ะเกิดความสมดุล แล้วก็ทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยแข็งแรงหรือไปทำร้ายลำไส้ของเราทำให้เกิดภาวะลำไส้รั่ว ต้องเช็คกันค่ะวันนี้ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายหรือลำไส้ไม่ดีก็จะทำให้ ไมโครไบโอมค่ะทำงานผิดปกติ ส่งผลต่อเรื่องของการเผาผลาญโดยตรงเลย แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็จุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ลดลง โอ้มันเป็นวงจรเรื่องเดียวกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นการดูแลรากฐานที่สำคัญที่สุด ของการที่เรากินสารอาหารเข้าสู่ร่างกายนั่นก็คือลำไส้นั่นเอง วันนี้หลายคนคุ้นๆคำว่าไมโครไบโอมใช่ไหมคะ โอ้ไมโครไบโอมคืออะไรไมโครไบโอมเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นที่อยู่ของ แบคทีเรียดีและไม่ดีค่ะแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ดีและไม่ดี เพราะฉะนั้นในร่างกายของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์และแบคทีเรียเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวดีก็ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ทำให้ ระบบการดูดซึมสารอาหารหรือว่า ฮอร์โมนต่างๆทำงานได้ดีนะคะแต่ถ้าจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเยอะ ก็จะไปส่งเสริมทำให้เกิดการอักเสบ อันนี้ก็ส่งผลโดยตรงกับเรื่องของการลดน้ำหนักเลย แล้วก็วันนี้ค่ะ จุลินทรีย์ที่ไม่ดีอ่ะเรียกว่าเป็นจุลินทรีย์ก่อโรคอาหารของจุลินทรีย์เหล่านี้ก็คือไขมันสูง แป้งน้ำตาล แอลกอฮอล์พวกนี้เป็นอะไรที่เป็นของจุลินทรีย์ก่อโรคทั้งนั้นเลยนะคะแต่อาหารของจุลินทรีย์ดีนั่นก็คือใยอาหารที่ดีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน แล้วการดูแลเรื่องของน้ำตาลที่เข้าไปในกระแสเลือดเพราะน้ำตาลจะเป็นตัวที่ไปก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกาย โอ้ถ้าศาสตร์ชะลอวัยน้ำตาลก็คือสารพิษเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมเรื่องเหล่านี้ค่ะให้ลำไส้ของเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่สมดุล เอื้ออำนวยต่อจุลินทรีย์ที่ดีและไม่ให้อาหารจุลินทรีย์ที่ไม่ดีนั่นเอง เห็นไหมคะว่าการรักษาสมดุลจุลินทรีย์เนี่ยสำคัญมากๆเลย ส่งผลต่อเรื่องของอารมณ์เหมือนที่น้องพลอยบอกเลย วันนี้คนที่มีปัญหาเรื่องของซึมเศร้า การเติมจุลินทรีย์อะค่ะที่สมดุล หรือโปรไบโอติกก็ช่วยได้นะคะ หรือคนที่นอนไม่หลับ ก็จุลินทรีย์ดีเนี่ย ระบบลำไส้เนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์สารเซโรโทนินเนาะซึ่งช่วยในเรื่องของการนอนนั่นเอง แล้วก็เรื่องของภูมิคุ้มกัน แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มได้ด้วยโอ้จุลินทรีย์นี่จำเป็นมากๆเลยเนาะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์วิตามิน B ทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยสมบูรณ์เป็นเกราะป้องกันสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าแปลกปลอมเข้าไปในกระแสเลือดของเรา วันนี้นะคะ มีการทดลองด้วยนะคะว่ามันจำเป็นและมันสำคัญจริงๆไหม เขามีการทดลองว่าคนที่อ้วนกับคนผอมอะค่ะจำนวนจุลินทรีย์เนี่ยแตกต่างกัน คนอ้วนมีความหลากหลายของพันธุ์จุลินทรีย์ในลำไส้ แล้วก็คนที่ผอมก็ มีจุลินทรีย์ผอมเนี่ยเยอะกว่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอ้วนเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ประเภทที่ทำให้ร่างกายสะสมไขมันได้มากกว่าคนผอม แล้วก็ในการ วิจัยเนี้ยค่ะเขาก็ยังบ่งบอกเลยว่าจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในคนอ้วนจะ ก่อให้เกิดการอักเสบ แล้วก็มาจากการที่บริโภคไขมันสูงที่บอกเมื่อกี้เลยเนาะแล้วก็ยังส่งผลต่อเรื่องของการสะสมไขมันในช่องท้องและ ส่งผลต่อเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินและน้ำตาลในเลือดสูง ถ้าเรามีภาวะอินซูลินผิดปกตินะคะจนร่างกายดื้ออินซูลินเนี่ย เราต้องมาดูแลเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเมื่อไหร่อินซูลินเยอะอะค่ะจะทำให้ภาวะการลดไขมันของเราเนี่ยได้น้อยแล้วก็ได้ช้า เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ จำเป็นมากๆเลย ในการทดลองนะคะก็ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้มีการทดลองนะคะอันนี้เป็นบทความของ คุณหมอภัทรดาค่ะหรือว่าหมอไอซ์เนี่ยเขามีการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดมากเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ทุกคนฟันธงได้เลยว่า มันส่งผลจริงๆมีการทดลองในหนูทดลองนะคะ2กลุ่มด้วยกันเลยโดยการเก็บตัวอย่างอุจจาระของฝาแฝด4คู่ซึ่งมีน้ำหนักตัวที่แตกต่างกัน แล้วก็มาใส่ในหนูค่ะวันนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยทำการปลูกถ่ายจุลินทรีย์จากอุจจาระของอาสาสมัครแฝด ให้กับหนูทดลองนะคะ แล้วก็ให้เป็นการคุมอาหารให้กับหนูทดลองตัวนี้2ตัวนี้ค่ะ โดยการให้อาหารที่มีไขมันต่ำแล้วก็ไฟเบอร์สูง ซึ่งถ้าเรากินอาหารประเภทนี้ปกติเนี่ยมันจะทำให้การเผาผลาญดีใช่ไหมคะ ผลที่ได้รับนะคะก็คือว่าหนูทดลองที่ได้รับจุลินทรีย์จากแฝดอ้วน มีแนวโน้มน้ำหนักเพิ่มขึ้น เรียกว่ามีการเผาผลาญที่แย่นะคะ ก็คือเป็นการเผาผลาญเหมือนกับคนอ้วนเลย เผาผลาญได้น้อย ในขณะที่หนูที่ได้รับจุลินทรีย์จากแฝดของคนที่ผอม มีน้ำหนักคงที่ และมีระบบการเผาผลาญที่ดีด้วย ก็เป็นผลสรุปเลยนะคะว่าวันนี้การที่เราได้รับจุลินทรีย์ที่ดีอะค่ะ ไปเสริมสร้างไมโครไบโอมเนี่ย ทำให้ระบบลำไส้ของเราดี ก็สนับสนุนระบบการเผาผลาญของเรานั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คนที่มีจุลินทรีย์ที่ดีหรือไม่ดี เรามาเช็คกันจากไลฟ์สไตล์แบบนี้เลยค่ะ นิสัยการรับประทานเนาะ ก็คือถ้าเป็นประเภทอาหารที่มีไขมันสูง มีน้ำตาลเยอะ ก็จะสนับสนุนในเรื่องของจุลินทรีย์ไม่ดีมากกว่า แต่ถ้ามีการบริโภคผักผลไม้ใยอาหาร หรือพรีไบโอติก ไฟโตนิวเทรียน พรีไบโอติก เดี๋ยวเราจะทำความเข้าใจกันว่ามันคืออะไรเนาะ ก็จะสนับสนุนให้จุลินทรีย์ดีเติบโต และพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะ แอลกอฮอล์หรือบุหรี่ที่เป็นสารพิษ ก็สนับสนุนในเชิงลบมากกว่า การนอนหลับที่ดีก็ส่งผลให้จุลินทรีย์ดีเติบโตด้วย ขยายด้วยนะคะ ทัศนคติ ด้านบวกด้านลบก็ยังส่งผลด้วยนะคะ ความเครียดและก็การจัดการความเครียดก็ส่งผลด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็การออกกำลังกายในยุคปัจจุบันนี้นะคะ การออกกำลังกายมันยังช่วยในเรื่องของการ เสริมสร้างฮอร์โมนได้ด้วย นอกจากในเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้ว ยังสนับสนุนเรื่องของการทำงานของฮอร์โมนให้สมดุลได้ด้วยค่ะ และการบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งวันนี้เราจะมารู้จักกันนะคะว่า ตัวที่จะเสริมสร้างระบบลำไส้ของเรา คืออะไรบ้าง นั่นก็คือโปรไบโอติก พรีไบโอติก และโพสไบโอติกนั่นเองค่ะ 3 ตัวนี้ส่งผลดีแล้วก็เรียกว่าเป็นการฟื้นฟูสุขภาพลำไส้นะคะ สร้างสมดุลไบโอม สมดุลไบโอมให้กับลำไส้ของเราได้ยังไง พรีไบโอติกคืออะไร โปรไบโอติกคืออะไรนะคะ แล้วปัจจุบันน้องใหม่ล่าสุดก็คือโพสไบโอติก ตัวแรกสุดก็คือโปรไบโอติก อันดับที่2โปรไบโอติกเนี่ยจำเป็นมากๆนั่นก็คือตัวจุลินทรีย์นั่นเองค่ะจุลินทรีย์ก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในร่างกายของเรา ถ้าจุลินทรีย์ดีเยอะอะค่ะเขาเรียกว่าไมโครไบโอมเนี่ยก็จะสมดุลเนาะทำให้ระบบต่างๆทำงานได้ดีขึ้นแต่โปรไบโอติกหรือสิ่งมีชีวิตนี้มันต้องการอาหารค่ะทุกคน อาหารของ โปรไบโอติกก็คือพรีไบโอติกนั่นเอง เริ่มจำได้ไหมคะโปรก็คือสิ่งมีชีวิต เนาะก็คือจุลินทรีย์นั่นเองพรีก็คือพรีชีพค่ะจำง่ายๆนั่นก็คืออาหารของเจ้าโปรไบโอติกนั่นเอง ซึ่งปกตินะคะอาหารที่มาจากพรีไบโอติกก็อยู่ในรูปของใยอาหารก็คือผักผลไม้นั่นเอง และ ใยอาหารเนี่ยก็จะมี2แบบด้วยใยอาหารที่ละลายน้ำได้แล้วก็ละลายน้ำไม่ได้ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันเจาะลึกเลยถ้าเราได้รับสิ่งเหล่านี้นะคะครบถ้วนให้จุลินทรีย์เนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ดีระบบลำไส้ของเราดีแน่นอนและในปัจจุบันนะคะคนที่มีปัญหา ขาดสมดุลเรื่องของโปรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเยอะกว่าจุลินทรีย์ดีอะค่ะมันจะส่งผลต่อเรื่องของการสะสมไขมันช่องท้อง ในปัจจุบันนี้ยังมีตัวน้องใหม่ที่เรียกว่าโพสไบโอติก โพสไบโอติกตัวนี้นะคะ ได้มาจากการที่เจ้าโปรไบโอติกจุลินทรีย์ดีตัวสิ่งมีชีวิตนี่แหละค่ะเขาได้อาหารก็คือพรีไบโอติก พอได้อาหารที่ดีนะคะก็ อาจารย์สุวิทย์นะคะเพชรสุวิทย์บอกว่ามันจะอื้อออกมาใช่ไหม <laughs> มันจะเกิดการสร้างสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรียกว่าสารเมตาบอไลต์ ตัวนี้มาจากการที่จุลินทรีย์ดีกินอาหารพรีไบโอติกโปรไบโอติกกินพรีไบโอติกก็จะออกมาเป็นโพสไบโอติก ซึ่งตัวนี้มีงานวิจัยรองรับเลยว่าจะเป็นตัวที่มีประโยชน์กับร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของการลดไขมันช่องท้องลดการอักเสบให้กับร่างกายของเราค่ะ อันนี้เลยพรีไบโอติกก็ คือใยอาหารที่ได้มาจากผักผลไม้สมุนไพรต่างๆเช่นรากชิคโครี่หัวหอมกระเทียมข้าวบาเล่กล้วยกีวีแครอทกินกันไหมคะ หากินก็ค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ ซึ่งพรีไบโอติกเหมือนที่บอกส่งเสริมสนับสนุนจุลินทรีย์ที่ดีให้สมดุลมากขึ้นแล้วก็ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานมากๆเลย แล้วก็ภาวะเรื่องดื้ออินซูลินด้วย และยังช่วยในระบบการย่อยอาหารและการขับถ่ายตัวนี้ยังทำให้อุจจาระของเราที่ออกมานุ่มด้วยค่ะ แล้วก็ตัว โปรไบโอติกนั่นก็คือจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตตัวนี้เราได้มาจาก อาหารจำพวกหมักดองโยเกิร์ตกิมจิซาวเครามิโซะซาวเครานี่ยังไม่ค่อยเจอนะคะ มิโซะเทมเป้นัตโตะ และ ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งวันนี้พวกเรา หลายคนก็รู้จักแล้วก็ทานเป็นประจำนั่นก็คือตัวโปรไบโอติกที่มีสายพันธุ์หลักๆที่ส่งผลดีกับร่างกายต้องเป็นสายพันธุ์นี้นะคะก็คือสายพันธุ์แลคโตบาซิลัสและบิฟิโดแบคทีเรียม โอ้สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่จะต้องทนต่อ กรดในลำไส้ของเราแล้วก็สามารถที่จะยึดเกาะผนังลำไส้ ถึงจะทำให้เกิดการสร้างสมดุลลำไส้ได้ดีเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้นะคะถ้าลำไส้ของเราดีอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถที่จะเคลียร์ การอักเสบหรือปัญหาเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันได้เลย แล้วก็โพสไบโอติกเหมือนที่บอกค่ะก็ มาจากตัว โปรไบโอติกกินพรีไบโอติกแล้วก็จะออกมาเป็นโพสไบโอติกตัวนี้ช่วยลดไขมันช่องท้องปรับสมดุลจุลินทรีย์ดีในลำไส้นะคะแล้วก็คุมน้ำตาลในเลือดลดรอบเอวลดพุงลดการอักเสบและยังช่วยเพิ่มการเผาผลาญโหทุกคนฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเราอยากให้ลำไส้ของเราสะอาดไหมคะถ้าลำไส้ของเราสะอาดสิ่งที่เราจะได้นะคะผิวพรรณสดใสการดูดซึมสารอาหารที่ดีและในเรื่องของ การลด ไขมันช่องท้องลดพุงได้ด้วยและวันนี้3วันสุดท้ายค่ะทุกคนที่แอมเวย์จัดให้อยู่ในระบบของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เรียกว่าปรับสมดุลลำไส้นะคะ พื้นฐานเลยฟื้นฟูระบบการเผาผลาญฟื้นฟูฮอร์โมนและฟื้นฟูภูมิคุ้มกันด้วยค่ะทุกคนชุดนี้นะคะเรียกว่าผอมผ่อนได้นะคะ <laughs> เราสามารถที่จะฟื้นฟูดูแลสุขภาพได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนคนผอมคนมีปัญหาเรื่อง ความดันเบาหวาน เราสามารถใช้ดูแลฟื้นฟูได้หมดเลยนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะตอนเช้าแนะนำเลยว่าเราควรตื่นมาก็จะต้องทานโปรไบโอติกนะคะเราสามารถที่จะทานผสมน้ำ แต่ว่าต้องเป็นน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นนะคะเพราะว่ามันคือสิ่งมีชีวิตหรือเราสามารถที่จะฉีกซองกรอกใส่ปากอร่อยมากเลยปกติแดงก็ชอบทานแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ดื่มน้ำตามค่ะ ตัวนี้ทานตอนเช้านะคะ แล้วก็ตัวไฟเบอร์ผง อันนี้ก็ อร่อยมากๆเลยแล้วก็ไฟเบอร์เม็ดไฟเบอร์ผงก็ เรียกว่าเป็นพรีไบโอติกเป็นใยอาหารที่ละลายในน้ำส่วนไฟเบอร์เม็ดค่ะเป็นใยอาหารที่ละลายในน้ำและไม่ละลายในน้ำผสมกันค่ะ แล้วก็มื้อเช้านะคะเราก็ตามด้วยโพสไบโอติก2เม็ดนะคะโพสไบโอติกเราทานมื้อเช้าจะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะควบคู่กับ การทานในชุดของสารอาหารที่จำเป็นบอดี้คีสารอาหาร5หมู่นะคะแล้วก็โปรตีนคุณภาพนะ ก็ทำให้ร่างกายของเราอิ่มนานแล้วก็ยังสะอาดด้วย เพราะว่ามาจากฟาร์มออร์แกนิกแล้วก็เป็นพืช 100% เลย แล้วก็เวลาเราดูแลเรื่องของสารพิษจำเป็นจะต้องมี phytonutrient ค่ะช่วยในเรื่องของการ สลายไขมันลดการสะสมไขมันออกไปจากร่างกายของเราแล้วก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะวิธีการทาน Double X ก็ต้องทานให้ถูกวิธีด้วยไม่ควรทานตอนท้องว่างนะคะควรทานพร้อมอาหารประมาณไม่เกิน30นาทีหรือไม่เกิน1ชั่วโมงค่ะเพราะว่ามันจะมีเม็ดสีเขียวที่จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะบางคนอาจจะมีปัญหาได้ถ้าทานไม่ถูกวิธีนะคะและการจัดจานค่ะสำหรับการดูแลสุขภาพเราสังเกตไหมคะว่าโค้ชของเราจะเน้นว่าให้เราทานอาหารคลีนดีที่สุดเพราะนอกจากแคลอรี่ต่ำเรายังส่งผลดีต่อลำไส้ด้วยผักใยอาหารครึ่งจานอีก1/4เป็นโปรตีนดีลีนไขมันและเป็นคาร์โบไฮเดรตดีค่ะวันนี้นะคะ ให้เรา perfect อีกหน่อยเราต้องขยับร่างกายนะคะอย่างน้อยการเคลื่อนไหววันละ 8,000 ถึง 19,000 นะคะแล้วก็เสริมในเรื่องของการ weight training เพื่อทำให้ร่างกายของเรามีกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็กระฉับกระเฉงทำให้กระดูกแข็งแรงได้ด้วยนะคะวันนี้ก็ดูแลให้ครบนะคะจบภายใน60วันต้องเป็นโปรแกรมเรื่องของการฟื้นฟูดูแลลำไส้แล้วก็ลดไขมัน ในเวอร์ชั่นนี้เลยนะคะ